ไปเที่ยววัดกันต่อเลยนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปไหว้พระขอพรนะคะ หลวงพ่อหายพระปรางประทับยืนปางเปิดโลกนะคะ แกะด้วยไม้มงคลเก่าแก่ซึ่งมีอายุถึงประมาณ 200 ปีเลยทำไมท่านถึงชื่อว่าหลวงพ่อหาย วันนี้ค่ะ ทางรายการนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทราบประวัติหลวงพ่อหายกันค่ะ ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ความเป็นมาของหลวงพ่อหาย ของวัดน่วมแห่งนี้ก็คือมีสองผัวเมียคู่หนึ่งจะปลูกบ้านก็เลยเอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้พออยู่มาสักเดือนหนึ่งสามีก็เกิดป่วยก็เลยโทรมาบอกว่าอาจารย์ตอนนี้แฟนเขาป่วยอาตมาก็เลยนึกว่า พระที่เขาฝากเอาไว้เนี่ยถ้าถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็น่าจะดีเลยแนะนำไปว่าพระที่ฝากเอาไว้เนี่ย ถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเผื่อบุญกุศลอันนี้จะช่วยสามีที่กำลังจะเข้าห้อง ICU กำลังจะไปผ่าตัดอยู่เนี่ยเผื่ออานิสงส์อันเนี้ยอาตมาก็นั่งพิจารณาดูพระองค์เนี้ยว่าพระอย่างเนี้ยไม่ควรจะอยู่บ้านเพราะว่ามีความเก่าแก่อายุมากไม่เหมาะแล้วก็องค์ก็ใหญ่น่าจะถวายเป็นของพระพุทธศาสนาก็เลยบอกกับภรรยาเขาว่าให้ถวายพระองค์นี้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาภรรยาเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องถามสามีเขาก่อนแต่ขณะนั้นนะสามีก็ยังมีสติอยู่เขาก็เลยไปกระซิบข้างหูแล้วสามีก็พยักหน้าเขาก็โทรมาบอกว่าสามี ถวายให้เป็นสมบัติของพระศาสนาระหว่างที่เข็นเข้าห้อง ICU นั่นแหละปรากฏว่าอาการก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนหายเป็นปกติรุ่งเช้าขึ้นมาสามีภรรยาก็นั่งรถมาที่วัดก็มาถวายอีกครั้งหนึ่งเป็นทางการอาตมาก็เลยตั้งชื่อให้ว่า หลวงพ่อหายในฐานะที่ โยมนะหายจากป่วยไข้จนอาจารย์รักเลขานิเทศก็มาเห็นเข้าก็ถามว่าเอ๊ะทำไมชื่อแปลกๆอาจารย์ก็เล่าความเป็นมา หมอลักษณ์ก็เลยแนะนำญาติโยมว่าให้มากราบมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายมาอธิษฐานเอาน้ำมนต์ไปดื่มไปกินเผื่อโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หายจะได้หายนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้คนรู้จักหลวงพ่อหายมากขึ้นนี่คือความเป็นมาคร่าวๆของ หลวงพ่อหายตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้วก็จะหายป่วยหายไข้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร
ค่ะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อหายไปกราบขอพรพระนอนองค์ใหญ่กันค่ะ
อืม
ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลวัดน่วมกานนท์ได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ครับ
0989949491 ค่ะ
เอออะ